รถกระบะยางระเบิดค่ะทำให้เสียหลักพลิกหลายตลบเลยนะคะอยู่บนมอเตอร์เวย์สามีภรรยาตายหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่ง อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบนถนนมอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยาที่ชลบุรีนะคะตัวกระบะนั้นเสียหลักพลิกตะแคงหลายตลบเลยค่ะเป็นกระบะสีส้มที่อยู่ในสภาพหงายท้องพังเละผู้บาดเจ็บสองคนกระเด็นออกมาอยู่นอกตัวรถก็คือนายชวนนิมิตมงคลอายุห้าสิบสี่ปีคนขับและนางดวงฤทัยนิมิตมงคลอายุห้าสิบห้าปีทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันในชวนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะเจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ส่วนนางดวงฤทัยนั้นยังให้การได้ค่ะบอกว่าทั้งคู่มีอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเพิ่งจะกลับจากดูงานที่สัตหีบกำลังจะเข้ากรุงเทพมหานครมาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงยางระเบิดแล้วรถก็หมุนตัวเธอกระแทกกับรถไปมารู้สึกตัวอีกทีก็คือออกมาอยู่ตรงคอนกรีตกั้นทางแล้วส่วนสามีนั้นนอนอยู่บน ถนนเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากยางล้อหลังซ้ายระเบิดทำให้รถเสียหลักจนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ ส่วนในพื้นที่บางแคกรุงเทพมหานครตำรวจไซเบอร์ร่วมกันจับกุมตัวนางสาวชัชดาภาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีพร้อมแฟนหนุ่มคือนายคมจักรอายุ ยี่สิบสาม ปีที่ห้องพักในคอนโดมิเนียมย่านเพชรเกษมหลังสืบทราบว่าผู้ต้องหาโพสต์ขายวิดีโอลามกอนาจารในช่องทางออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน X ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า สามแสน คนค่ะคลิปที่โพสต์ก็มักเป็นคลิปที่ผู้ต้องหามีเพศสัมพันธ์กันสั้นๆประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีเพื่อดึงดูดให้ผู้ที่สนใจโอนเงินดูคลิปฉบับเต็มถ้าลูกค้าโอนเงินแล้วก็จะได้เข้ากลุ่มแอปพลิเคชัน ไลน์ ผู้ต้องหารับสารภาพว่าทำคลิปลักษณะนี้มาแล้วประมาณสี่เดือนสามารถสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทต่อเดือนตำรวจจึงนำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ติดตามข่าวช่วงต่อไปติ่งชงจงเสิร์ฟ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะคะข่าว Workpoint ช่วยคนไทยและไขความจริง